สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่นะคะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากมายทุกๆกำลังใจและสาธุกับทุกๆกำลังใจที่มีให้กันและกันเรื่อยมานะคะ วันนี้เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์นะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยกันทุกท่านนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุก 24 ชั่วโมงนะคะ เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะ ใครกันนะที่แบบว่า หึงคุณนะคะ แอบรักแอบปลื้มแอบหึงคุณหนักมากนะคะ ใครกัน เกขอดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะว่า คุณได้ตระหนักรู้แล้วนะคะ การตระหนักรู้นะคะ พลังงานของคุณวันนี้นะคะ ว้าว จุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณเป้าหมายอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ คุณมีแผนมีเป้าหมายอะไร คุณคิดจะทำอะไร คุณก็ประสบความสำเร็จนะคะ จุดเริ่มต้นของคุณมาถึงแล้วนะคะ นะคะ คุณจะได้เดินทางไปสถานที่ท่องเที่ยว คุณคิดวางแผนวางอนาคตไว้จะเดินทางไปไหนมาไหนคุณก็จะได้ไปตามนั้นนะคะ แล้วก็คนที่แบบว่า แอบหึงแอบหวงแอบรักคุณนะคะ คุณมีแผนแบบว่าการเริ่มต้น หรือคุณคิดอยู่ว่าคุณอยากเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนสักแห่งนะคะ ประตูบานนี้เปิดรอรับคุณอยู่นะคะ แสงสว่าง จุดเริ่มต้นของคุณมาถึงแล้วนะคะ เริ่มต้นจุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีในนี้นะคะ นี่ค่ะ จุดเริ่มต้น ถ้าสมมติว่าคุณลุ่มๆดอนๆที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมา ณ วันนี้นะคะ ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณผ่านเข้ามาฟังแต่ละคลิปเนี่ยค่ะ วันนี้คือคุณมาถึงจุดแบบว่าคุณจะได้เดินก้าวไปสู่จุดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ คุณอาจจะวางแผนไปเดินทางไปเที่ยวจังหวัดไหนประเทศไหนสักแห่งนะคุณก็ได้ไปนะคะ เพราะว่าประตูบานใหญ่ๆเปิดรอคุณอยู่นะคะ มาดูคนที่แอบหึงคุณนะคะ ข้อความเขาจะส่งอะไรถึงคุณนะคะ แอบหึงแอบหวงแอบรักคุณ ว้าว เขาต้องการคุณมากเหมือนกับตรงกับหัวข้อคุณเลยนะคะ ฉันหยุดคิดถึงคุณไม่ได้ ว้าว เขาลุ่มหลงคุณมากนะคะ เขาต้องการคุณ I want you ฉันจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใคร เอาแสดงว่าคุณกับเขาเคยคบหาดูใจกันแล้วนะคะ ฉันฝังตนเองอยู่ในงานเพื่อลืมคุณ มาดูต่อ ทาโร่ต่อนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ จุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ คนที่หลงรักคุณแบบหลงเสน่ห์คุณเกิดอาการหึงหวงแบบ อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอย่างนี้นะคะ คุณกับเขาบางพลังงานก็ได้คบหาดูใจกันไปแล้วนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แต่เขาต้องการคุณมากนะคะ เขาคิดถึงคุณ อ๋อ เนี่ยค่ะ The Moon ยังไงเขาคิดถึงคุณมากนะคะ พลังงานวันนี้ คิดถึงมาหนักมาก แล้วก็ คิดถึงทีไรมีไฟนะโหยหาคุณมากนะคะ คนที่แบบว่าหึงคุณหนักมากนะคะ เขาเดินจากไปเมื่อเห็นคุณอยู่กับใคร บางพลังงานคุณได้จบกันแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งใจหรือเปล่าคะ แบบว่าแบบ ไม่ได้บอก ล่วงหน้าอย่างนี้นะคะ ไปแบบว่า คือว่าเขารักคุณมากแล้วก็หึงมากแล้วก็แบบ เขาคิดว่าคุณมีคนใหม่ รักคุณนั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ มีเสน่ห์ เขาคิดว่าคุณมีเสน่ห์ในแวดวงสังคม สามถ้วยความรักโดดเด่นมากนะคะ ได้เฉลิมฉลองการมั่นหมายแต่งงานมีบุตรได้นะคะ หรือคุณอาจจะไป เฉลิมฉลองงานมั่นหมายแต่งงานเพื่อนฝูงของคุณ หรือคุณอาจจะได้เฉลิมฉลองการแต่งงาน ของตนเองก็ได้นะคะ มีคนมีคิดถึงคุณมีไฟมากนะคะ มีบางพลังงานเก็บตัวอยู่ในพื้นที่ของตนเอง แล้วมีบางพลังงานก็อยากจะเดินทางมาหาคุณ กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ พลังงานวันนี้นะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าโอ้ยหกดาบขึ้นมา บ่งบอกว่ารักคุณมากรักจนแบบว่าไม่สามารถลืมคุณได้ แล้วก็อยู่ท่ามกลางแม่น้ำแล้วก็ยังกล้าๆกลัวๆยังไม่ถึงฝั่งเลยนะคะ หกดาบใบนี้คือนั่งอยู่คนเดียวนะคะ ยังกลับก็ไม่ได้ไปจะไปต่อก็ไปไม่ถึงอย่างนี้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วปิดกั้นตนเองไม่รู้จะทำยังไง เขาอาจจะไปเห็นคุณคบ ออกงานสังคมพบปะเพื่อนฝูง แล้วก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณ แล้วเขาก็ The Tower ไปแบบเงียบๆ ไปแบบไม่ทันตั้งตัวแบบคุณไม่รู้เลยนะคะว่า เกิดอะไรขึ้นนะคะ ลุ่มหลงคุณมากนะคะทำไงก็แบบเป็นคนที่แบบ โอ้ The Tower แล้วขยายด้วย The Emperor แสดงว่าชาวต่างชาติหรือประเทศไหนก็ได้หรือเขาอาจจะอายุเยอะกว่าคุณมาก แตกต่างกันมากนะคะเขาแอบสืบแอบมองคุณอยู่นะคะ คุณอาจจะแบบว่าเคยอยู่กินด้วยกันแบบสามีภรรยาหรือมีลูกด้วยกันก็ได้นะคะ เขาอาจจะแบบว่า จบจากคุณไป ถ้าสมมุติว่าเขาอายุเยอะกว่าคุณ เขายิ่งเกิดอาการหึงหวง เขาคิดว่าคุณนอกใจเขาไปมีคนใหม่ แค่เห็นคุณคุยกับคนเพื่อนของคุณวงในแวดวงสังคมคุณ เขาเกิดอาการหึงหวง เขาเลย ยอม The Tower ไปแบบกระทันหันแบบไม่ทันตั้งตัวอย่างนี้นะคะ เขารักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่เป็นพ่อแบบว่านั่งอยู่แบบ นั่งมองคุณอยู่นะคะ แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ แบบเครียดวิตกกังวลแต่มีไฟคิดถึงคุณมากนะคะ ไม่สามารถลืมคุณได้นะคะ เขาต้องการเขาโหยหาคุณมากนะคะ ตอนกลางคืนก็เพ้อฝันถึงคุณ เขารักจนแบบว่าคิดไปเองน้อยใจไปเองนะคะ อาจการงานเขาอาจจะทำงานราชการเป็นมีตำแหน่งใหญ่โตแล้วนะคะ เป็น The Emperor มีประสบการณ์ชีวิตสูงเยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็รักคุณมากนะคะ แล้วเกิดอาการหึงหวง โดดเด่นนั่นแหละค่ะ เขาค่อนข้างจะไม่ปากหวานนะคะ ค่อนข้างจะมีอีโก้นะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ แต่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ถ้าพร้อมที่จะดูแลปกป้องคนที่เขารักนะคะ เป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตสูงมากนะคะ The Emperor สองดาบเห็นไหมคะ สามถ้วยแล้วก็ขยายสองดาบนั่นแหละค่ะ เขาคิดว่า คุณมีคนใหม่ มีตัวช้อยตัวเลือกอย่างนี้นะคะ เขาถึงได้เดินจากคุณไป คนนี้แหละค่ะ แบบแอบหึงคุณหนักมาก แล้วก็มีมากกว่า คนที่ The Tower ไปแล้วก็ มี มากกว่าหนึ่งที่แอบหึงคุณแอบติดตามชีวิตคุณอยู่ แล้วอีกพลังงานหนึ่งก็แบบ แอบรักแอบ จะกล้า กล้าก็กลัวอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณอยากมาเปิดเผยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขาขี้อายเขาไม่รู้ว่าเขาจะเข้าถึงคุณยังไงไปเพราะคุณดูนิ่งมากนะคะ นั่นแหละค่ะเขายังลังเลปิดกั้นตนเองไม่กล้าเข้ามาบางพลังงาน บางพลังงานก็ได้แต่ฝันถึงคุณได้แต่แฟนตาซีถึงคุณนะคะ มีหลายคนที่แบบว่าแอบหึงคุณแอบรักคุณแอบส่องคุณ แล้วบางคนก็แอบสืบแอบส่อง แอบติดตามติดชีวิตคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณรู้นะคะ ถ้าคุณลงอะไรในโซเชียลหรือคุณอยู่ใกล้กัน คุณเดินไปไหนมาไหนสังเกตดูนะคะ คุณไม่พลาดสายตา มีคนแอบติดตามชีวิตคุณมาเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ เขาอยากรู้ให้คุณดูให้คุณแน่ใจว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ แต่บางพลังงานก็รักคุณแบบ รักแบบ เมตตาพร้อมที่อยากจะช่วยเหลือว่า คุณเป็นคนดีนะคะ มีแต่คนอยากเข้า โอ้ยใช่เลยค่ะ ตรงกับหัวข้อเลย มีคนต้องการคุณมากกว่าหนึ่ง บางคนก็จบกันไป บางนั่นละไม่สามารถลืมคุณได้ บางคนก็แอบรักแอบสืบแอบส่องคุณ แอบเกิดอาการหึงหวง แล้วคุณก็มีเสน่ห์มาก คนบางคนก็ที่แอบรักคุณเขาก็มีดีนะคะ สาวฮอตหนุ่มฮอตนะคะ เขาก็มีตัวช้อยตัวเลือกเยอะแยะมากมาย แต่ทำไมเขาเห็นคุณแล้วเขาถูกสเปค บอกไม่ถูกนะคะ คุณแบบไม่เหมือนใครหลายๆคนที่เขาผ่านเข้ามานะคะ เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตมี ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คุณกลับไม่มองไม่สนใจเขาอย่างนี้ก็ได้นะคะ <laughs> คนอยากได้เขาเยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ บางพลังงานมีโดดเด่นในแวดวงสังคม มีหน้ามีตา การเงินกินดีอยู่ดี เป็นสาวฮอตหนุ่มฮอตแล้วดูแพงดูมีราคาด้วยนะคะ มีแต่คนวิ่งเข้าหาเขาแต่คุณกับคุณนะเมื่อเมินเฉยใส่เขาอย่างนี้นะคะเขายิ่งอยากได้คุณนะคะ Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ เห็นไพ่ตรงนี้ไหมคะ จุดเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าการเงินความรัก การงานของคุณนะคะ คุณมีประตูบานใหญ่ๆ รอคุณอยู่นะคะ การเริ่มต้นไปสู่สิ่งที่ดีๆ ใหม่ๆ การท่องเที่ยว การเดินทาง แล้ว Temperance การปรับสมดุลระหว่างสองถ้วยแบบให้เข้าหากันอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีบางพลังงาน อยากเข้าหาคุณเยอะแยะมากมาย แต่เป็นกังวลวิตกกังวลทำไมคุณดูดี ดูสวย ดูหล่อ ดูแพง ดูเห็นไหมคะ ราชินี ไม้เท้าเห็นไหมคะ พลังงานของคุณ คุณมีไฟเติมเต็มให้ตนเอง ไม้เท้าก็มีดอกไม้ แล้วมีนั่งอยู่มงกุฎกับเขายอมคุณเลยนะคะ ทำไมเขาคุณแบบว่ามีพลังงานที่แบบ โอ้สวยหล่อพื้นที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองแบบมีดูแพงมีราคา น่าค้นหา ไม่เหมือนกับใครอีกหลายๆคนนะคะ คุณพลังงานของคุณ มีบางพลังงานก็เขาคิดว่าคุณเลิศอะ มีเพียบพร้อมทุกสิ่งนะคะ มีเพียบพร้อมที่เขาต้องการที่เขาค้นหาผู้หญิงผู้ชายอย่างคุณนะคะ แต่เขาก็ยังกังวลลังเลอยู่เพราะคุณมีดีมีเด่นโดดเด่นในแวดวงสังคมมีเสน่ห์แล้วมีบางพลังงานเขาก็โดดเด่นในแวดวงสังคมมีเสน่ห์แล้วบางพลังงานที่แอบหึงแอบชอบคุณก็ เขายังแบบว่าติดขัดเรื่องการเงินอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังคิดกังวลเรื่องเงินอยู่ บางคนก็แอบหึงแอบหวงแอบรักแบบว่า บางพลังงานเขาไม่เปิดใจรับ คนใหม่ๆ เขายัง บางพลังงานที่คน The Tower กับคุณไปนะคะ ไม่ว่าต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรม หรืออายุแตกต่างกัน หรือสถานะแตกต่างกัน นั่นแหละค่ะ เขายังไม่เปิดใจรับพลังงานใหม่ๆนะคะ ขนาดเขามีแบบว่า มี กัลยาณมิตรที่ดีๆ มายื่นเสนอข้อเสนอให้เขา เขาก็ยังจมปักอยู่กับคุณเฝ้า สัญญาณรอคอยจากคุณ เขาต้องการคุณ I want you to so much อย่างนี้นะคะ เขาต้องการคุณมากนะคะ คนที่จบกันไปหรือหลายๆคนนะคะ ที่คอย ถ้าคุณเป็นแบบว่าอยู่แบบ มีแต่คนอยากได้คุณเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ ยิ่งคนยังเป็นโสด เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยว ยิ่งแบบว่ามีแต่คนอยากเข้าหาคุณ เมื่อคุณเติมเต็ม โอเค บางพลังงานก็นิ่งเงียบมั่ง มาก ไม่กล้า ได้แต่แบบ ไม่กล้าเข้าหาคุณนะคะ บางพลังงาน นิ่งเงียบกังวลลังเล แต่บางพลังงานก็อยากจะเข้าถึงคุณ มาดูสิคะจะมีใครเข้าหาคุณมั่ง เขาดูคุณดีนะคะ ดูแพง ดูมีราคา แล้วเขาก็คิดว่าคุณอยู่ได้ด้วยตนเอง มีความสุขในแวดวงสังคมเขา คุณเติมเต็มให้ตนเอง คุณไม่ต้องการคู่ครองก็ได้ เขาคิดอย่างนี้นะคะ แล้วเขามองคุณแบบว่า ทำไมเข้าถึงยากจัง ทำไมแบบว่าน่าค้นหาจัง อ๋อ ยังคิดถึงคุณวนเวียนกลับไปกลับมา ยังมองแต่คุณอยู่เนี่ยค่ะ ยังจมปักวนเวียน มีบางพลังงานคิดถึงคุณหนักมากนะคะ เกิดอาการหึงหวง เกิดอาการยึดติดในความสัมพันธ์นี้ หรือเฝ้าแอบมองแอบสืบแอบส่อง เก็บรูปคุณไว้เยอะแยะมากมายก็ได้นะคะ พลังงาน เป็นห้าดาบเนี่ยเสียดาย เสียดาย ถ้าสมมุติว่าคุณจบกันไปก็เสียดาย อยากให้คุณได้ให้โอกาส อยากขอร้องให้คุณให้โอกาส แล้วก็ไม่กล้า เข้ามา แล้วก็ยิ่งแบบว่าเป็นทุกข์หนัก คิดมาก กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณไม่ให้โอกาส เมื่อคุณอยู่ได้แล้วนะคะ คุณ เติมเต็มให้ตนเองนะคะ มีพลังงานเป็นทุกข์มากนะคะกับคุณนะคะ บางคนก็รักทางไกลเห็นคุณทางโซเชียลนะมองการไกลอยู่แล้วนะคะความรัก ของคุณนะคะไปทิศทางที่แบบว่าบางคนนะคะรักคุณแบบมั่นคงนะคะสองไม้เท้าจับ ตรงข้างแล้วก็ไม้เท้ามีดอกไม้งอกเงยบอกรักคุณแบบล้นพ้นนะคะได้แต่แอบมองแอบสืบแอบส่องแอบติดตามชีวิตคุณอยู่ห่างๆนะคะมองการไกลถ้าได้ลงเอยกับคุณคงมีความสุขคุณ คงเติมเต็มให้เขาอย่างนี้นะคะ เขา ว่าคุณทำไมเข้าถึงยากจังเลยทำไมมีอุปสรรคจังเลยในรักในทำยังไงจะเข้าถึงคุณได้ทำยังไงจะ หาวิธีเข้าถึงคุณได้เสียดายคุณอยากได้คุณมากเฝ้า แอบมองแอบรักแอบได้แต่มองได้แต่มองแล้วก็แฟนตาซีอยู่คนเดียวเป็นทุกข์ นะคะบางคนก็เด็กมากกว่าคุณ อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงทำไมคุณดูดีคุณมีดูดีมีเสน่ห์นะคะแบบว่าถ้าสมมติว่าคุณเติมเต็มให้ตนเองเราไม่ต้องแบบว่า ไปอะไรมากมายนะคะคนแบบว่า แล้วเขาก็แบบ อยากจะ หนึ่งในนั้นคือคนของคุณล่ะค่ะหนึ่งในนั้นคือ ถ้าสมมติว่าคุณแบบว่าคุณเป็นคนเก่ง ครบเครื่อง คุณสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างคุณไม่ได้เก่งหรอกค่ะแต่ สถานการณ์พาคุณทำให้คุณเก่งคนทุกๆคนเป็นคนเก่งทั้งนั้นขอให้เรา มีงัดของดีของเรามาทำ เพราะคุณไม่มีคนช่วยถ้าสมมติว่าคุณเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณจำเป็นต้องแบบว่าทำอะไรได้หลายๆอย่างนั่นแหละค่ะมีคนแอบสืบแอบส่องแอบติดตามชีวิตคุณอยู่ สักพักหนึ่งแล้วเขาก็เห็นคุณเขาก็รักคุณทึ่งแบบศรัทธาผู้หญิงผู้ชายเช่นคุณ ไม่ได้ยอนะคะคือเขาถ้าสมมติว่า เขาถ้าเขารักใครนะคะเขาทึ่งแบบว่ามีผู้ใหญ่ใจดีคอยช่วยเหลือคุณแบบว่ารักคุณแบบเมตตาอยู่นะคะไม่มีใครทำอะไรคุณได้เพราะว่าความดีของคุณถ้าคนไหนแบบว่า ยิ่งอยากได้คุณนะคะคุณ ป้องกันตนเอง ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่คุณไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอมให้โอกาสใครนะคะเข้ามาในพื้นที่ของคุณง่ายๆเพราะคุณมุ่งมั่นตั้งใจทำมาหากิน สร้างฐานะสร้างครอบครัวของตนเองด้วยลำแข้งของตนเอง คุณแบบว่าไม่อยากจะไปวิ่งหาวิ่งเต้นหากับความรักนะคะคุณถึงจุดอิ่มตัวเมื่อถึงคุณถึงจุดอิ่มตัวนั่นแหละค่ะ ความรักดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณเองนะคะแต่คุณก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ไว้วางใจกับเขาเหล่านั้นอยู่นะคะ บางพลังงานอยากได้คุณมากนะคะคุ้มคิดจนแบบว่า ไม่สบายได้นะคะบางคนก็ครึ่งกล้าๆกลัวๆแบบได้แต่มองเดินผ่านคุณก็แบบว่าได้แต่แบบว่า เขินเอียมอายอย่างนี้นะคะ คุณสังเกตได้นะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วคุณก็คนที่จะเข้ามาก็ต้องแบบว่าเก่งกว่าคุณนะคะ แล้วก็ support ทางด้านจิตใจ โฟกัสเรื่องครอบครัวต่างคนต่างช่วยกันอย่างนี้นะคะ เพราะคุณเป็นคนรักครอบครัวรักคนรอบข้างนั่นแหละค่ะ คนที่จะเข้ามาก็ต้องแบบว่าเป็นคนเช่นกันกับคุณศีลเสมอกันนะคะ การว่าจ้างจะมีใครบางคนรอไม่ไหวอดทนไม่ไหวสืบส่องจนแน่ใจแล้วค่ะหลงเสน่ห์คุณนะคะ เขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาเฝ้ารอคอย เขาหลงไหลคุณ คุณมีแรงดึงดูดเขาเหล่านั้นนะคะ คนหนึ่งในนั้นเขาจะ ว่าจ้างเขาจะไม่ได้ด้วยเล่ห์เขาจะเอาด้วยกลนะคะ เพราะว่าคุณไม่ยอมเปิดใจแล้วคุณก็ไม่ได้ ออกไปเที่ยวไหน แล้วก็ไม่ค่อยได้ไปสุงสิงกับใคร คุณตั้งใจทำงานของคุณหรือเปล่าช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะเขาหาวิธีอยู่ว่าจ้างใครก็ได้ เพื่อนของเขากลุ่มองค์กรของเขาหรือเขาอาจจะทำอะไรอยู่ หลงไหลคุณมาก มี passion มากนะคะ คุณคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ FC ที่น่ารักค่ะ ถ้าใครโสดมานาน โสดเป็นโสดเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวมานาน คุณทำอะไรเองได้หลาย ๆ อย่างอย่างที่เก๋ บอกไว้ก่อนนะคะ ไปย้อนฟังได้นะคะ เพราะว่าพลังงานคุณคุ้มค่ากับการรอคอย คุณรอคอยคนที่ใช่สำหรับคุณและถ้าสมมติว่า คนไหนที่ คุณเปิดใจนะคะ เขาจะโชคดีมาก เพราะว่าคุณแบบ ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแยะมากมาย เวลาคุณ ให้เวลากับลูก คุณไม่มีเวลาให้เวลากับลูก ให้เวลาทำงานหรือ คุณชอบแบบทำงานอย่างนี้นะคะ เอาอนาคตการงานก่อน ครอบครัวก่อน อย่างนี้นะคะ วันๆก็หมดไปวันๆแล้วคุณไม่มีเวลาไป ตามหาความรัก คนไหนรักเรา จริงใจกับเราเกรงใจกับคุณ คุณพร้อม เขาก็ต้องวิ่งตามหาคุณเอง คุณคิดอย่างนั้นนะคะ คุณคุ้มค่ากับการรอคอย แล้วคุณจะมีแรงดึงดูดคู่ของคุณนะคะ มีความหลงไหล มีแรงดึงดูด มีแรงปรารถนาหาถึงกันนะคะ คุณอยู่เฉยๆไม่ก็มีคน เข้ามาตามหาคุณเองนะคะ เขาอยากจะให้เพื่อนช่วยแล้วก็ว่าจ้างกับใครก็ได้ที่ให้เข้าถึงคุณได้แล้วก็ อยากเรียนรู้ศึกษาดูใจกับคุณอยากพูดคุยกับคุณนะคะอยาก